สวัสดีครับ ผมนายพรเจตน์ จำปาศรีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีตัดเกรดนักเรียนนะครับ กับวิธีการค้นหาข้อมูลโดยใช้คำสั่ง VLOOKUP นะครับ ซึ่งมาเริ่มกันเลยนะครับ ในวิธีการตัดเกรด ผมได้สร้างตารางเกรดของนักเรียนไปแล้ว สมมติว่านักเรียนในชั้นป หก ของโรงเรียนวัดลำน้ำนี้นะครับ มีนักเรียนทั้งหมด สิบ คน รายชื่อดังนี้ เราได้สอบเก็บคะแนนไปทั้งหมด สี่ ครั้ง แต่ละครั้งก็จะเป็นคะแนนที่ผมใส่ไว้ครับผม แล้วก็เก็บร้อยละ <coughs> อย่างเช่น ครั้งที่หนึ่งคะแนนเต็ม แปดสิบ ครั้งที่สองคะแนนเต็มหนึ่งร้อย ครั้งที่สามคะแนนเต็มห้าสิบ ครั้งที่สี่คะแนนเต็มเจ็ดสิบนะครับ แล้วก็แต่ละครั้งผมจะเก็บร้อยละต่างกัน เช่น ครั้งที่หนึ่ง แปดสิบ คะแนน คะแนนเต็มทั้งหมด แปดสิบ คะแนน ผมเก็บ ยี่สิบ คะแนน ครั้งที่สองเก็บ ยี่สิบห้า คะแนน ครั้งที่สาม ยี่สิบห้า คะแนน และครั้งสุดท้าย สามสิบ คะแนน ซึ่งในการเก็บ สี่ ครั้งเนี่ยจะรวมกันได้ หนึ่งร้อย คะแนน เราก็จะนำผล หนึ่งร้อย คะแนนนี้มาตัดเกรด เอาเรามาดูในครั้งที่หนึ่งนะครับ วิธีคิดก็คือ เราก็จะใช้ ดูนะครับ เราก็ใช้ใช้สูตรว่าเท่ากับ เราคิดยังไง เราต้องเอาคะแนนที่นักเรียนได้นะครับ คูณ ยี่สิบห้า ใช่ไหมครับ ไม่ใช่คูณ ยี่สิบห้า ครับ คูณด้วยร้อยละที่เราเก็บ หารด้วยจำนวนเต็ม อ่ะ อย่างคนนี้ เห็นแล้วนะครับ ได้ แปดสิบ เก็บ ยี่สิบ ซึ่งเขาได้คะแนนเต็ม เขาก็จะได้ ยี่สิบ เต็มในช่องครั้งที่หนึ่ง จากนั้นเราก็ใช้วิธีลากยาวลงมานะครับ จนถึงช่องที่เราจะใส่คะแนนลงไป อ่านะครับ มีบางช่องไม่ได้ สักครู่นะครับช่อง อี เจ็ด นะครับ คูณด้วย อี สี่ อ่ะ อย่างนี้ผิดนะครับ ก็ต้องเป็น อี เจ็ด นะครับ คูณด้วยทั้งหมด คะแนนที่เราจะเก็บเป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หารด้วยคะแนนทั้งหมด ช่องนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น คูณด้วย แล้วก็ อ่ะในเมื่อถ้าเราอยากเก็บคะแนนที่ไม่เป็นจุดทศนิยมนะครับ อยากให้เก็บคะแนนเต็มๆ เราสามารถลดจุดทศนิยมลงได้นะครับ ซึ่งเวลาเราลดเนี่ย ใช่ไหมครับ มันก็จะเห็นว่ามันปัดให้เราเลย อันนี้ผิดอีกแล้ว สักครู่ครับ อี เจ็ด คูณด้วย แล้วก็หารด้วยตัวนี้ อี หก คูณ แล้วก็หารด้วยคะแนนเต็ม อ่ะ เราก็มาดูครั้งที่สองนะครับ ครั้งที่สองก็ทำเหมือนกันเลย เช่น เราก็เอาคะแนนที่นักเรียนเก็บได้ก็คือ เจ็ดสิบเก้า คะแนน ใส่สูตรก่อนนะครับ เท่ากับ เจ็ดสิบเก้า คะแนนนะครับ คูณ ร้อยละ แล้วก็หารด้วยคะแนนเต็ม ทำเหมือนกันนะครับ ทั้งสี่ช่องก็คือเอาคะแนนที่ได้ใส่เครื่องหมายเท่ากับก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะใส่สูตรเท่ากับ เอาคะแนนที่ได้ของนักเรียนนะครับ ครั้งที่สามคูณ ที่สามแล้วก็หารด้วยคะแนนเต็ม จะมีปัญหาช่องนี้ เหมือนเดิมนะครับ คูณ หาร อืมทำต่อนะครับ ครั้งที่สี่ใส่หมายเท่ากับ คะแนนที่นักเรียนทำได้คูณ หาร เราสามารถเช็คได้นะครับว่าเราให้คูณช่องไหนและหารช่องไหน อย่างเช่น ผมจะดูนี้เป็นตัวอย่าง ก็จะมีสีนะครับ สีน้ำเงินคือช่องที่เราเลือก คูณด้วยตัวคูณเป็นสีแดงนะครับ ก็จะเป็นกรอบสีแดง หารด้วยตัวนี้ เห็นไหมครับ เวลาได้สูตรเราก็จะรู้เลยว่าสูตรเราถูกหรือไม่ถูกนะครับ แล้วก็คลิกดูได้ ตัวนี้สีน้ำเงิน กรอบสีฟ้ากรอบสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ คูณด้วยสีแดงแล้วก็หารด้วยสิบอ่ะ ตอนนี้เราได้คะแนนเต็มแล้ว ต่อไปเรามาทำคะแนนรวมนะครับ เริ่มจากคนที่หนึ่ง เวลาเราทำคะแนนรวมเนี่ยนะครับ เราก็ต้องใส่เครื่องหมายเท่ากับก่อน สูตรในการรวมก็คือ sum s u m sum นะครับ sum เราจะแล้วก็วงเล็บ เราจะ sum ตั้งแต่ช่องนี้ ถึงช่องนี้ทั้งหมดสี่ครั้ง อ่า ที่เหลือลาก อ่านะครับ เหมือนว่าตัวนี้ผมจะผิด ถ้าเราไม่มั่นใจ ถ้าเราคิดว่าเราใส่สูตรแบบนี้ อ่ะ เห็นไหมครับ คะแนนผมผิด อันนี้คือผมผิดพลาด ถ้าเราไม่มั่นใจ ถ้าเราใส่สูตรคลิกตามช่องเนี่ย มันจะเลื่อนลงมา เนี่ยครับ เห็นไหมครับ มันเลื่อนลงมาเรื่อยๆ เราสามารถใส่ได้เลย อี สาม เราไม่ต้องใส่ก็ได้ เราเป็น เรารู้แล้วว่าคูณร้อยละ ก็คือคูณยี่สิบ คะแนนที่เราจะเอา หารด้วยคะแนนเต็มก็คือช่องนี้เราเอาทั้งหมด แปดสิบ ทำแบบนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ลากลงมา ช่องนี้ ก็ไปคูณ ยี่สิบห้า เราพิมพ์ ยี่สิบห้า คะแนนคูณ หนึ่งร้อย หาร หนึ่งร้อย แล้วก็ลากลง ช่องนี้ คูณ ยี่สิบห้า หาร ห้าสิบ ช่องนี้คูณ สามสิบ หารด้วย เจ็ดสิบ อ่า คะแนนเราก็จะได้รู้ผลแล้วนะครับ คะแนนทุกคนก็จะเป็นคะแนนรวมที่ไม่เกิน หนึ่งร้อย นะครับ อย่างเมื่อกี้ที่ผมทำผิดพลาดก็คือคะแนนเกิน หนึ่งร้อย ไปแสดงว่าไม่ใช่นะครับ ต่อมาเรามาดูผล เราจะใส่ผลว่า เด็กคนนี้ที่เราทำเนี่ยผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ อ่ะ เรามาดูวิธีการทำ ผลก็คือใส่เท่ากับ if อ่า ใช้คำสั่ง if นะครับ เราจะดูกันว่าถ้า ช่องนี้ก็คือช่อง เอ็ม หก นะครับ ถ้ามันมากกว่า เราอยากให้มากกว่า อ่ะ ถ้ามันมากกว่า คะแนนมากกว่าเท่าไหร่ครับ คะแนนมากกว่า เจ็ดสิบ แล้วกัน เราตั้งเป็น เจ็ดสิบ ถ้าคะแนนมากกว่า เจ็ดสิบ มันจะแสดงผลคำว่า ไม่นะครับ ถ้าคะแนนมากกว่า เจ็ดสิบ จะเป็น ผ่าน หรือ ไม่ผ่าน อ่ะ เห็นไหมครับ เราก็ลากลงมาดู เราก็จะจะได้เช็คอีกทีหนึ่งว่า อ่า สมมติผลรวม แปดสิบหก มากกว่า เจ็ดสิบ ผ่าน หกสิบ เห็นไหมครับ น้อยกว่า เจ็ดสิบ ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน ต่อไป ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะมาดูเกรดนะครับ เกรดก็คือใช้ if ใช้คำสั่ง if นะครับ if อ่ะ ถ้า ในที่นี้ผมจะขออธิบายสั้นๆนะครับ ก็คือ ผมได้ทำสูตรสำเร็จมาแล้ว นี่ครับ ถ้า นะครับ if ในช่องของเราเนี่ยที่เราเลือกตรงนี้นะครับ อ่ะ ไม่รู้ว่าของเราอยู่ใน ช่องไหนนะครับ ถ้ามันมากกว่าหรือเท่ากับ แปดสิบ จะให้เกรด A B ก็ไล่ลงมาเรื่อยๆครับ แปดสิบ ได้ A เจ็ดสิบห้า ได้ B บวก อะไรอย่างงี้ครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการทำ if ถ้าช่องนี้นะครับ ดูที่ผลรวม มากกว่าหรือเท่ากับ นะครับ แปดสิบ นะครับ ก็จะได้เกรด A ขอโทษนะครับ พอดี ใหม่นะครับ ใช้ if if นะครับ if ช่องนี้ เอ็ม หก นะครับ มากกว่า หรือเท่ากับ แปดสิบ ให้ขึ้นแสดง ผมกดไปครับ ให้ขึ้นแสดง A A เห็นไหมครับ มากกว่า แปดสิบ ได้ A แต่เราไม่ได้มีแค่ A นะครับ เรามีถึง ถึงอะไรครับ ถึง A แล้วก็มี B บวก B C บวก C D บวก D แล้วก็ F เรามีถึง แปด เกรด ใช่ไหมครับ เจ็ด หรือ แปด เกรดนี่แหละครับ แล้วเราจะมาดูกัน วิธีการทำก็เหมือนเดิม ใช้คำสั่ง if ซ้ำอีกรอบหนึ่ง ก๊อปเลยนะครับ ก๊อปตัวนี้ ก่อนที่เราใส่คำสั่งซ้ำเราใส่ลูกเครื่องหมายคอมมาไว้ก่อนครับ อ่า จาก แปดสิบ ก็เหลือ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า ก็จะได้ B บวก นะครับ ต่อครับ เจ็ดสิบห้า ก็จะเป็น เจ็ดสิบ ก็จะได้ B ทำแบบนี้ครับ ไล่ไป ใช้วิธี ของผมใช้วิธีก๊อปวางนะครับ ถ้า ถ้าไม่ถนัดในการใช้วิธีก๊อปวาง ผมก็แนะนำให้พิมพ์ก็ได้ครับ ถ้าเข้าใจ หลังจากใส่เกรดแล้วเรายืมใส่เครื่องหมายลูกน้ำนะครับ แล้วก็ไปเรื่อยๆครับ เจ็ดสิบ ก็เหลือ หกสิบห้า หกสิบห้า ก็ได้ C บวก หกสิบห้า หกสิบ ได้ C นะครับ หกสิบ ได้ C ก๊อปต่อนะครับ หกสิบ ได้ C ห้าสิบห้า A B C ห้าสิบห้า ได้ D บวก D บวก นะครับ ต่อมา ห้าสิบ ได้เกรด D และสุดท้ายนะครับ เกรดสุดท้าย อันนี้จะเป็นมากกว่าหรือเท่ากับ หก เกรดสุดท้ายก็คือเกรด F นะครับ ในเกรด F เนี่ย ก็คือต้องได้ต่ำกว่า ห้าสิบ ก็คือใส่เครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับมาได้ละ เราก็ใส่ไปเลยว่าถ้าน้อยกว่า ห้าสิบ ได้ F ทีนี้เรามาดูครับ เครื่องหมายวงเล็บปิด เราใส่มากี่รอบครับ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ตอนนี้มี หนึ่ง เราก็เพิ่มไป สอง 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 สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ครบนะครับ แปดครั้ง กด แล้วหลังนั้นเราลองไล่ดู อ่ะ เห็นไหมครับ ก็เป็นเกรดตามที่เราได้คำนวณไว้ ก็คือ อ่ะ อย่างเช่นตัวนี้ ตัว C C ก็คือมากกว่าหรือเท่ากับ หกสิบ อ่ะ ได้ C ถ้ามากกว่าหรือเท่ากับ หกสิบห้า ก็คือ หกสิบแปด มากกว่าได้ C บวก แล้วก็ต่ำกว่า ห้าสิบ ได้ F ตอนนี้เราก็จะได้เกรดของนักเรียนแล้วนะครับ ต่อไป ต่อไปนะครับ เรามาวิธีดูวิธีการค้นหาข้อมูล ผมขออนุญาตเพิ่มชีตใหม่ เอาเป็นชีตที่สามก็ได้ เราสามารถเปลี่ยนชื่อชีตได้นะครับ เช่น อยากเอาง่ายๆก่อนนะครับ เอาเปลี่ยนจากสามเป็นสอง อันนี้เป็นคิดเกรด เปลี่ยนเป็นคิดเกรด อันนี้เป็นหาข้อมูลก็ได้ครับ หาข้อมูล เราเริ่มจากเลขที่ใช่ไหมครับ เลขที่ เลขที่ ชื่อ แล้วก็เกรด อ่ะ เรามาดูตั้งแต่เลขที่หนึ่ง เรามีสิบ เราเขียนเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เรามีนักเรียนทั้งหมด สิบ คน จัดรูปแบบให้สวยงาม มี สิบ คนนะครับ เราอยากทำวิธีการทำใช้ให้ค้นหาข้อมูลนะครับ ก็คือใช้สูตร VLOOKUP VLOOKUP นะครับ จากนั้นสักครู่นะครับนะครับ ใจคำสั่ง VLOOKUP เราจะใช้อะไรเป็นหลักในการค้นหา เราจะใช้เลขที่นะครับ ก็คือใช้ช่องที่ เอ สอง เอ สอง นะครับ VLOOKUP เอ สอง ใส่เครื่องหมายลูกน้ำ เราก็ไปเลือกในช่องคิดเกรดของเรา เลือกช่องทั้งหมดของข้อมูลทั้งหมดนะครับ ลากคุมไว้ แล้วก็กลับมาที่ช่อง กลับมาที่อันนี้ อ่ะ ของเราจะมาดูค้นหาข้อมูล ปุ๊บ เสร็จ เราก็จะให้มันแสดงเกรดในช่องชื่ออันต่อนะครับ อ่า ปุ๊บ เราก็จะใช้คอลัมน์ที่สาม เอาใหม่นะครับ เผื่อใครสับสน ก๊อปมาเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้ข้อมูล เอ ห้า ถึง โอ สิบห้า เนี่ยนะครับ แล้วเราก็จะใช้ อ่ะ สาม เลือก false นะครับ ตรงกับเงื่อนไขทุกประการ ใส่วงเล็บปิดนะครับ กด enter อ๋อ อันนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เราต้อง เราไม่ได้ค้นหาจากหาข้อมูล เราให้มันดึงมาจากคิดเกรด พิมพ์ว่าคิดเกรด อ่า ชื่อมานะนะครับ ลองลากลงมาถึงคนที่สิบ เนี่ยนะครับ ก็จะเรียงละตามรายชื่อในชีตคิดเกรดของเรา ปุ๊บ จากนั้นมาดูที่เกรด เกรดเราก็ใช้คำสั่ง VLOOKUP เหมือนกัน เอา VLOOKUP VLOOKUP นะครับ เอ สอง ค้นหาจากเลขที่นะครับ ใส่ลูกน้ำ ไปที่คิดเกรดเหมือนเดิม เราดูลำดับที่ อ่ะ คุม คุมทุกอย่าง ข้อมูลทุกอย่างนะครับ จากนั้นกลับมาหน้าเดิม <coughs> เมื่อกี้เราใช้คอลัมน์ที่สาม หนึ่ง สอง สาม อันนี้เราใช้ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า คอลัมน์ที่ สิบห้า นะครับขออนุญาตครับ สิบห้า ตรงตามเงื่อนไข วงเล็บปิด อ๋อ อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ค้นหาข้อมูลเป็นเป็นคิดเกรด อ่า เห็นไหมครับ เราก็จะได้ข้อมูลทั้งชื่อ แล้วก็เกรดโดยการใช้คำสั่ง VLOOKUP ส่วนในการคิดเกรดเนี่ย เราก็จะได้วิธีคิดเกรดของแต่ละครั้งนะครับ แล้วก็คิดผลรวม ใส่คำสั่ง IF ว่าผ่านไม่ผ่าน แล้วก็ใส่คำสั่ง IF เพื่อคิดเกรดนะครับ วันนี้นะครับผมก็ขอจบการสอนนะครับ วิธีการบันทึกคะแนน แล้วก็วิธีการคิดเกรดนักเรียน แล้วก็ค้นหาข้อมูลนะครับ ไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ